ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์ไอติม วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 1 เจาะ 12 10 15 และ 19 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 810 และ 519 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์ไอติม เรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ